ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมคลิปนี้พามาเทสปลาอีกแล้วครับผมปลาพี่น้อง ครับสระสวยมากครับผมก็อยู่ที่บ้านน้องแขมครับกระสังอำเภอกระสังบุรีรัมย์พี่น้องอยู่กับทีมงานไหนอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยฟังรายละเอียดนะครับ ตอนท้ายก็ บ่อประมาณ10ไร่ครับเหนือน้ำประมาณ10ไร่ ลึกประมาณ2.50 เมตร ผมมาถึงปลาบอนดี บอนเรื่อยๆเลยครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศแล้วก็ดูปลาบอนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บครับ เดินมาโอ้นู่นครับกำลังบอนเลยครับช่วงกลางๆพี่น้อง ตอนนี้อยู่ประมาณ3 โมงกว่าๆนะครับ3 โมงเย็นพี่น้อง3 โมงกับ4 โมง นู้นครับตรงกลางโอ้ยดูดูดู พี่น้อง โอ้ตรงกลางปลาบอนดีมากครับ10 ไร่นะครับ10 ไร่ โอ้ น้ำลึก2.50 เมตรนะ นี่ครับบ่อก็จะประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับมีคูคันสูงจอดรถได้สบายเลยครับ ก็ผมเดินมาถ่ายดูปลาบ้อนก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเดินเทสโอ้โหไผ่ไผ่ไผ่ น้องไผ่ไผ่ปลา จุดๆเลยครับดู โอ้ โหตรงกลางขึ้นเต็มเลยครับช่วงเย็นๆนี้ นี่ครับดูระดับน้ำก่อนครับ ดูระดับน้ำขนาดบ่อประมาณนี้ครับนู่นกว้างใหญ่ นะอยู่ประมาณสัก10 ไร่2 งานนะตีไปสัก10 ไร่พอครับผม ลองดูครับดูตรงกลาง ปลาขึ้นยุบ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 เลยครับ เดี๋ยวเดินไปหาทีมงานแล้วเดี๋ยวเขาจะเทสปลาให้ดูครับพี่น้องหาดูไซส์ปลากันครับ ดูตรงกลางยุบยิบยุบยิบเลยเอาพี่น้องทีมงานเขาก็จะเทสเลยเอาเดี๋ยว ผมซูมเอาจากนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเดินไปครับผม โอ้ยนี่ปลาดิ เอานี่โอ้หางน้ำอย่างใหญ่อะ น้อง น่าจะปลาไซส์สวยๆแล้วครับโอ้ดูตรงกลางนู่นโอ้อยากซูมให้เห็นใกล้ๆเด้พี่น้องอาด โอ้ ปลาขึ้นดีจริงครับนู่นขึ้นอีกแล้วขึ้นโอ้ดูฝั่งนู้นขาวๆแวบๆปลาอะไรเนาะนู่น โอ้โอ้ ไอ้ยะ ปลาใช้ได้เลยพี่น้อง เอาทีมงานทางนู้นจะเทสพอดีแล้วครับเอาตาเทสเลยครับ เดินไปไม่ทันเดี๋ยวให้แกเทสเลยครับจะได้เดินไปดู มีข้าวไหมจะได้เห็นไซส์ปลาครับ จวด เอาเดินไปดูสักหน่อยครับผม ปลาขึ้นดีพี่น้อง โอ้มีแต่ปลากระถินเป็นยังไงตาติดไหม โอ้ ตัวนึงโอ้โหตายแล้วพี่น้องไปยังไงเดี๋ยว <laughs> มารู้ตัวตราบานตาเลิกมาได้บ้านตาขึ้นมานี่ได้ไหม โอ้พี่น้องโอ้ โห <laughs> มีหน้าละบอนอยู่ตรงกลางน้ำเยอะๆเอ้ยน้ำบานเลย ดูปันนี่เหนียว โอ้ น้องเอ้ย ตัวครับ ดูมือผมเด้อครับดูมือผมเด้อครับอ๋อพี่น้องตัวใหญ่จริง แต่ช้างเข้าไหมแต่ช้าง <laughs> เดี๋ยวไปดูแต่ช้างก่อนออกไปแล้วติดแต่ไม้เอา โอ้ เอา งู
ทุกแรงอย่างแรงคือกันแหละนี่
โอ้ดินู่นแกโดนแต่ไม้ครับมันปลามันรอดไปออกไปแล้ว ตัวใหญ่จริงพี่น้อง มีหน้าอะไรตรงกลางเห็นมันบ้อนบุ๊ดบุ๊ดบุ๊ดอยู่เมื่อกี้นะ
อ้วน
ดูใส่ปลาครับบอส
โล7โล 8จริง
มาเด้อก็มากระเทือเสมาเด้อตะโม นี่
โอ้
มีทมีที่
ดูเด้อครับ
โอ้บอกนี่ครับคนพื้นที่จะบอกมีใหญ่กว่านี้อีกครับผม แกอยู่บ้านตรงนี้เนาะ บอกว่ามี
มันก็เสมาเท่านี้มันก็ได้ตรงนี้
ไอ้นี่ขนาดติดไม้เด้อครับนี่
แกทำนาอยู่ใกล้ๆตรงนี้บอกตามีใหญ่ๆเยอะเดินผ่านนี่เห็นบ่อน
นี่ไงนะ หนอไปเริ่มกระบาลพกบาลก็ เด็กก็โพงไปเสียสาย
<laughs> ลุดไปหมด
ลูกตำรวจตำตุ๊บเรือไฟเม็ดตึ๊บเลยวะนี่
โอ้ยน่าจะรุ่นแบบนี้ละมั้งพี่น้อง
ก็นุ้ยนู่น ลองอัน
โอ้ยเสียดายแต่ก็โดนเหมือนกันครับแต่ดูมันติดไม้เยอะไปหน่อย
อันนี้อะไรเอ่ยนี่
อ่ะมาถือต้น
เอาให้ดูปลาชัดๆครับมือผมเหมือนจะเล็กดูครับโอ้ย <laughs> ใหญ่กว่าหน้าพี่
โอ้บรมทม
ใหญ่กว่าหน้าพี่พี่ลองขยับไปใกล้ๆหน้าหน่อยครับ
โอ้ กู ไรกูไรตอนนี้
ขยับไปใกล้ๆหน้าพี่หน่อยโอ้
ว้าเต็มหน้าเลยวัว
<laughs> โอ้ยอย่างใหญ่ฮะ
โอ้บิ๊กเลย
โอ้ยโอเคพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยมาดูเถอะ
เดี๋ยวปล่อยไปครับเดี๋ยวตายก่อนดู
วันนั้นก็
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว โอ้ย นานเดี๋ยวตายโอ้เอา
ที่ทางที่ไปนะครับ
นี่ครับไปดูมันตอนมันว่ายไปเด้อพี่น้อง
ไม่เด้อ
ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ เอาไปเลยครับโอ้
ดูมันถอยทะ
โอ้ยเนาะ นี่ครับโอ้ยบรรยากาศเด้อครับเดี๋ยวเราก็รื้อไม้รื้ออะไรออกครับวันจริง ก็จะเอาไม้อะไรฟังออกแต่อุ๊ปลาไซส์ใหญ่มากครับ
แค่ความเลยสุดยอดเลย
เดินมุดไปตรงนี้เองพี่น้องโอ้ยเอาทางมีไม่มุดพาผมมุดไปตรงนี้ โอ้ เอา เทสรอบสองกันครับผม ตารอผมด้วย ตารอผมด้วย นี่ครับ ป๊าด ป่าหญ้า อู้หนูปลาบ่อนแล้วตา ซ้ายมือ อุ้ยนี่กิน เอาแล้วครับพี่น้อง ดูตาทางนี้ก่อนเดี๋ยววิ่งไปทางนู้น รอบแรกเมื่อกี้เทสอยู่นู้นฝั่งตรงนู้นครับ อู้ดูตรงกลางดูตรงกลางอู้หางน้ำ อู้เอาตาจัดเลย จวด โอ้ตรงกลางหางน้ำบุบเลยเมื่อกี้ เห็นไผ่แล้วครับโอ้โห เอาอยู่ให้ไหมตา
อยู่ไหม
อยู่ให้ไหมอยู่ให้ไหม
อยู่ให้ไหมเข้ากลางแล้ว
เอาพี่น้อง
เข้าในเหแล้ว
มา
อ๋อนะครับที่นี่
ที่โล่งๆไม่ชอบเทสชอบมาเทสที่รกๆ <laughs> ตาบอกกันเลยเทสต้องเทสที่รกๆนี่แหละ โอ้อยู่ไหม
นู่นไปแล้วนู่น
โอ้ทะลุแหไปแล้วมั้งพี่น้องเอาอีกแล้ว ไม่แน่ครับอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ตา โอ้ย ตาบอกลงไปเหยียบหลุมปลาเยอะเลยอู้นี่นี่ ตีนแหหรือว่าปลามัน
ปลาวะ ปลามันนอนดิน
โคนลึกไหมตานี่
ไม่ค่อยลึกไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
ไม่ค่อยลึก โอ้ยพี่น้อง อยู่ให้ไหมน้องอยากเห็นตัวอยู่เถอะอยู่เถอะ
เงียบเลย
โอ้ยทำงาน
โอ้
จะเป็นเศษไม้หน่อยๆแล้วก็มีหญ้าแซมๆครับ อยู่ไหมพี่น้องอยู่ไหม ตึกตักไหมตา
ไม่ตุกเลย
ยะ
โอ้อยู่ตรงเม็ดนั่นแหละ
มันเป็นหญ้าเราตรงนั้น
เป็นหญ้า
น้ำลึกอยู่ครับ2.50 เมตรนะพี่น้องเพจกันนี่2.50 เมตร โอ้
โอ้ย
ไม่ได้เห็นตัวเลยครับ ไม่แน่ครับอาจจะนอนเพลาอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้ใครจะไปรู้เผื่อมันอยู่ให้เนาะ
มัน ไม่อยู่เลย
อุ้ยไม่อยู่พี่น้อง โอ้ยใส่ใหญ่ๆมีแน่นอนครับแบบนี้ เอา
ใหญ่เยอะ
ไปเทสกันต่อครับผม โอ้เสียดายจนเนาะเมื่อกี้นะ
ไปอูหลูดเลยว่ะ
ไหนตาทางนู้นโอ้ พี่น้องเดินมา มุมฝั่งนี้ ไม่เอาตรงนี้ไม่ป่าหญ้าบ่ ป่าโอ้มันเป็นป่าหญ้าครับ ลื่นลงยากเอา เดินสุ่มๆเทสดูครับ ให้เห็นตัวปลาปลามีอยู่ครับไซส์สวยอย่างที่เห็นนั่นแหละครับตัวใหญ่ๆ ปลาบอลยุบยับยุบยับอยู่ เอาตาตรงนี้ใช่ไหม โอ้เสียดายจนเมื่อกี้น่ะ ไผ่จุดๆเลยอ่ะ
เดินไปเทศนี่มั้ง
ตาบังแบะทมๆเลยเนอะ <laughs> ตาบอกเอ้ยดูเหตะกี้โซแกเต็กใหญ่แค่ไหนวะ
ยอมรับแต่เกิดกันลังเลย
อันนี้ประมาณตราพัดตา
โอ้โห
12 โศก
มันบ้องแบสิ
เอาแต่ช้างเอาทางนู้น
มันเล่นจะแบ
ช้างเอามุมทางนู้น
ปีโซกด้วยสิ
มา เมื่อตาดังเธอไอ้มือก้นเจ้าเดี๋ยวตายายทำให้ดู
ตาเธอใหญ่เลยนี่
ตาดังทำให้ดูแล้ว เอารอสัญญาณ นั่นแหละเอาที่โล่งบ้างที่รกบ้าง เมื่อกี้แกพาผมไปวานไม้ <laughs> เสียดายปลา คนบุบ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 ออก ถ้าเป็นนิลก็น่าจะเป็นตัวใหญ่ครับ
ถ้าไม่โดนไม้ก็ใส่จะไล่ตัวเลย
มาตาจัดเลยตา วัน ทู โอ้โหรอ ดะมุนกีเลย รอจะช้างไปทางนู้นครับเดี๋ยวมันตื่น อยากเห็นตัวปลาพี่น้องอยากเจอไซส์ใหญ่ๆอีก เดี๋ยวรอบท้ายๆจะไป test ใกล้ๆรถทางนู้น เอา ช้างฟางนู้นครับดูลงไปแล้ว เอาตาดักมุนเลย
ดูเราเลยนู่น
เอาพี่น้องบอย จวดนี่
นี่แหละ
ดิ่งไดอ่ะ
ของแท้
บอกกินน้ำมะพร้าวทุกวันเคยรู้บ่รู้มือไหมนี่
มือไม้นี่
มีไผ่จวดๆเหมือนเมื่อกี้ไหม ทางลงทางนู้นแล้วครับ สักครู่สักครู่พี่น้อง
อย่างเงี้ยเขาเพิ่งจะไปเหบโอ้
จักจึกจักจึกจัก
ใจหนุ่ม
ตระเขาตา
นี่รู้สึกนู่นส่วนไหนกันหน้าหรอ
โอ้อะไรแบบตาอะไรแบบตา ผมเห็นอยู่แบบเมื่อกี้นะ เย้ผมเห็นแบบอยู่
แวบอ่ะ
โอ้ตาบอกเตรา
โอ้ถูกแล้ว
สากินน้ำมะพร้าวมาบ้านเฮจนไม่เข้าได้ไง
นี่แหละ นี่เอาจนได้เลยตานี่ตาทำยายเรียบร้อย
นี่ดาว ทางมันลงยากมันลื่นไปหนึ่งเอ้ามาดูไซส์อีกไซส์หนึ่งเร็วตา ปลานินปลานินโอ้อันนี้สายรองครับมีสายเล็กสายใหญ่ปนกัน
วันนี้ใส่ตี มีสามไซส์
นี่สายนี้ครับผมตาทางนู้นตึกตักไหมเนาะ
ไม่ปูน
นี่สายรุ่นลูกครับ <laughs> รุ่นแม่นะรุ่นดึกดำบรรพ์ครับแต่ตัวใหญ่ๆอยู่
ใบกลูหรอวะไม่
ไงแต่ช้างไทยไหม นี่ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง
กำลัง
รุ่นนี้น่าจะ
น่ากิน
เยอะเลยเนาะ
น่ากินน่านอนกำลังนี้ลอยอัน
รุ่นนี้มันน่าจะเยอะอยู่เพราะว่ามันเป็นรุ่นลูกอีก
ใส่รุ่นนี้ใส่วิ่งพี่รุ่นไปรุ่นแม่น
พี่น้องหาทางออกไม่เจอ เอาอยู่แต่ช้างไทยไหมจะจวดไหมมีไหม พี่น้องมันกว้างนะครับเป็น10 ไร่เลยนะครับเดินเทสเนี่ยมันตื่นนู่นไปอยู่กลาง น้ำลึกด้วย
มือไม่ได้จะนับมือไปเลย
ตึกตักไหม ไม่ตึกเลยมันนอนนะ ชู
ถึกแล้ว
ฮะ ตาบอกมีตึกแล้ว ตาเอานิ่งๆเน้นๆอย่ายอมแพ้ตาทางนี้จะได้มาหนึ่งแล้ว
นั่นมันพัวทารูปเลย
ตึกน้อยตึกใหญ่
โอ้ยปลาช่อนปลาช่อน
ฮะปลาช่อน อ้าวพี่น้องตาวานได้ปลาช่อนตัวใหญ่
5 ขีด
เอาปลาช่อน ครับปลาช่อนปลาช่อน วานตรงนี้ครับตรงนั้นมีแต่ไม้มองไม่เห็น เอา ซุ่มอยู่ป่าหญ้าป่าไม้ตรงนี้แหละ เมื่อกี้ได้ปลาช่อนตัวนึง เอาตาเอาเลยพร้อมปั๊บใส่เลย เอาพี่จะปล่อยแล้วนี่ มาพี่น้องนี่ปลาช่อนเมื่อกี้ครับ
ครับไปแล้วครับ
นี่ปลาช่อนเมื่อกี้บืด
ไปแล้วครับ
ปิ้ว ว้าวว้าว ใส่ลงไม่ได้บ้างตรงนั้นเอาอู้ปลาอะไรบ้อนตรงนี้ ปุ๊บแล้ว ตาใส่เลยก่อนเลย จวด
ที่เลย
เอาตาดะมุมสูงเลยมุมสูงเลยบังเกระ โอ้ยจวด
ตามเลยมูรุมึงเลย
รอลุ้นกันครับ
ตามเลย
จากทางใดรอกเอา
โลกนี่ตาเลย
มีตึกมีตักไหมหนู
ตึกตักทีหนึ่งอยู่
มีตึกมีตักอยู่ครับเอา
โอ้โหลองพี่น้อง
ป่านตามปลาพี่น้องเดินนี้ปลาตื่นหนีไปไหนหมดแล้วดู น้องตั้งบักใหญ่10 กว่าไร่ดู
เดียวหายเลย
โอ้ตกตึกเดียวหายเลย ใส่แหขาดแหทะลุ
เนี่ยว
ใส่ตาวานเอาแหผุมาวานบ่ <laughs> ตึกทีเดียวไปเลย
โอ้ดาไม้หอมอยู่
มาไปแล้วครับตายกแล้วครับเอานอนเพลาแน่นอน นึกว่าอะไรดำๆ
ปลาหมอใหญ่
ปลาหมอใหญ่โอ้ไม่เจอปลาหมอเล็กเจอแต่ปลาหมอใหญ่ ไปดูปลาหมอใหญ่ตาเอาขึ้นมาบนบกด้วยผมดู ปลาหมอใหญ่ ทางนี้เข้าไหมทางนี้เข้าไหม ป่าบอลอยู่ตรงกลางเลยพี่น้องมันตื่น เพราะว่ามันมีสระเก่าอยู่ฝั่งไหนไม่รู้ครับอันนี้เขาลอกใหม่ประมาณ10 กว่าปีแล้ว มีสระเก่าอยู่ประมาณ2 ไร่ โอ้ตาเจ้าของใหญ่ เปิดพี่น้อง เจอไม้เจอไม้ เดี๋ยวหาดูปลาหมอก่อน ดำเมี่ยมเลยบาด ไหนกี่เส้นตานี่เจ็บเลย
เฮ็ด7 เส้น
7 เส้นใครให้7 เส้นดูครับพี่น้องปลาหมอ ใหญ่อยู่จะดำเมี่ยมเลย เดี๋ยวเดินตามปลาพี่น้อง <laughs> เทศไผ่ปลาก็นู่นบอลอยู่นู่น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ของตั้ง10 กว่าไร่เนาะ เดินเทสน้ำไหลเอ้ยน้ำใสก็ยากหน่อยครับปลามันเห็นคนเดินเอ้ยก็แต่ปลาสายใหญ่อยู่ครับปลานิลสายใหญ่
สวัสดีครับเซียนแหทุกๆคนครับผม
ตาช้างครับพี่น้องตาช้าง ตาช้างอันนี้บ้านอะไรครับที่เราเทสกัน
ไอ้บ้านนี่หนองแขมครับ
หนองแขม
คุ้ม บ้านตะแบกหมู่
มันตะแบกหมู่5
5ครับตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผมอันนี้เนื้อที่ประมาณสระนี้ประมาณ 10ไร่เนาะ
เดินหน้าที่บ่อก็10 ไร่2 งานครับผม
2 งานครับ
ที่เดินจับดู
น้ำประมาณ2.50 เมตรเนาะ
ครับน้ำลึก 2.50 เมตร
น้ำลึกประมาณ 2.50 เมตรแล้วจะเปิดลงวันไหนครับในวันไหน
เปิดลงวันที่ 23 มีนาคมนี่แหละครับ
23 มีนา 64ครับตรงกับวันอะไรนะวันอังคารเด้อพี่น้องนะบัตรเท่าไหร่ครับเปิดบัตรเท่าไหร่
ตรงกับวันอังคารครับผม เปิดบัตรก็42ครับผม
400 200นะครับแพ 200เอ้ยแพ400 ฝั่ง 200ครับผม
ครับ คุ้มค่าครับ เพราะว่าปลามันตัวใหญ่ปลานิลตัวใหญ่ๆที่เทศดูที่ดู
นะครับ ครับ ครับผม ครับ นู่นครับยังบอลอยู่เลยพี่น้องบื้อเป็นว่าน้ำมันใส
มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ น้องใหญ่ครับน้ำมันก็อยากใสนิดหน่อย
น้ำใสแล้วก็น้ำลึกด้วยครับมันเทสยากพี่น้องแต่ว่า
มันเทศยาก
อย่างที่เห็นครับใสปลาก็อย่างที่เห็นครับนะก็ใสใหญ่เลยถ้าพวก
น้ำ ใส่ปลาอยากที่เห็นก็มีแต่โลขึ้นแหละครับ
ใสนินก็ใสใหญ่เลยนะครับผมถ้าใคร
ใส่โลกว่า
ยังว่างหรือสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมให้เลยนะครับหรือไม่ก็ข้อมูลท้ายคลิปเลยนะครับผมโอเคขอบคุณครับ
ครับ